ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย วันนี้เช่นเคยนะครับ ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆ แล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับ ซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้ เอามานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับ คดีเนี่ยครับเป็นเรื่องของรถบรรทุกนะครับสองคันเนี่ยได้เฉี่ยวชนกัน คดีเนี่ยครับโชคร้ายตรงที่ว่ารถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยไปเฉี่ยวชนกันใช่ไหมครับ มีรถจักรยานนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยขับรถเนี่ยอยู่ทางทิศทางด้านขอบซ้ายของทางอยู่แล้วนะครับ รถเนี่ยได้ฉลับเนี่ยแล้วก็ไปเฉี่ยวชนเนี่ยคนที่เขาใช้รถจักรยานนะครับ คนที่ขับรถจักรยานนะครับ ในคดีเนี่ยนะครับเป็นบุตรผู้เยาว์นะครับ เสียชีวิตเลยนะครับ คดีเนี่ยนะครับคุณพ่อของผู้ตายนะครับ ซึ่งเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเขาก็มาฟ้องคนขับรถบรรทุกเนี่ยทั้งสองคันเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาฟ้องนายจ้างด้วย คดีเนี่ยทั้งรถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยนะครับเขาก็ต่างมาฟ้องกันเองด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไร คดีเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ คดีนี้สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาจะวางหลักเอาไว้ในมาตรา สองร้อยหก เลยนะครับว่าในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิด ลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดมาแต่เวลาที่ทำละเมิด ก็คือเวลารถชนกันเนี่ยนะครับ ขับรถไปแล้วไปเฉี่ยวชนเขานะครับ แล้วก็ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าตัวของผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับเขาถือว่าผิดนัดเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ชนเลยนะครับ หรือนับตั้งแต่วันที่ทำละเมิด คดีเนี่ยครับนอกจากมีมาตราสองร้อยหกแล้วนะครับ มีมาตราสองร้อยสี่เนี่ยเข้ามาด้วย เขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าวรรคแรกนะครับถ้าหนี้ถึงกำหนดชำระแล้วและภายหลังแต่นั้นเจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้แล้ว ลูกหนี้ยังไม่ชำระหนี้ไซลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้ววรรคท้ายนะครับ ถ้าได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทิน และลูกหนี้มิได้ชำระหนี้ตามกำหนดไซท่านว่าลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนเลย วิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้บังคับแก่กรณีที่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนการชำระหนี้ซึ่งได้กำหนดเวลาลงไว้ อาจคำนวณนับได้โดยปฏิทินนับแต่วันที่ได้บอกกล่าวนะครับคดีเนี่ยครับอย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับเป็นเรื่องของนายจ้างลูกจ้างเวลาลูกจ้างไปกระทำละเมิดในทางการที่จ้างนะครับนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างด้วยเลยนะครับเขาวางหลักเกี่ยวกับเรื่องนายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างเนี่ยอยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่านายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับรถบรรทุกเนี่ยทั้งสองคันนะครับต่างเนี่ยมาฟ้องกันเองด้วยนะครับพอต่างมาฟ้องกันเองเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าในมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม มาบังคับโดยอนุโลม ในกรณีที่ต่างฝ่ายต่างประมาทเนี่ยศาลท่านนะครับท่านจะหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ยเข้ามาปรับใช้ประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ มาตรา สองร้อยยี่สิบสาม เนี่ยของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดวรรคท้ายนะครับวิธีเดียวกันนี้ท่านให้ใช้แม้ทั้งที่ความผิดของผู้เสียหายจะมีเพียงแต่ละเลยไม่เตือนลูกหนี้ให้รู้สึกถึงอันตรายแห่งการเสียหายอันอย่างร้ายแรงผิดปกตินะครับซึ่งลูกหนี้ไม่รู้หรืออาจจะรู้ได้หรือเพียงแต่ละเลยไม่บำบัดปัดป้องนะครับหรือบรรเทาความเสียหายนั้นด้วยอันหนึ่ง บทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบ นั้นท่านให้นำมาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลม อนอกจากที่ทนายอ้อนำเรียนมานะครับคดีนี้ศาลท่านหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่าโปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆด้วยนะครับวรรคสองนะครับถ้าไม่ได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นได้ วรรคท้ายนะครับ ถ้าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งคนใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับคดีเนี่ยครับผู้เสียหายเนี่ยย่อมฟ้องนายจ้างของผู้ทำละเมิดให้ร่วมกันรับผิดในผลแห่งละเมิดที่ผู้ทำละเมิดเนี่ยกระทำไปในทางการที่จ้างได้โดยไม่จำต้องบอกกล่าวทวงถามก่อนนะครับเพราะถือว่าได้ผิดนัดมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ทำละเมิดแล้วเมื่อเหตุที่รถชนกันเนี่ยเกิดเพราะความประมาทเนี่ยของคนขับรถทั้งสองฝ่ายนะครับและพฤติการแห่งละเมิดเนี่ยมีความร้ายแรงพอๆกันนะครับความเสียหายเนี่ยย่อมเป็นพับกันไปเนื่องจากการกระทำละเมิดเนี่ยนะครับผู้ตายเนี่ยเป็นบุตรโจทก์นะครับแม้นโจทก์เนี่ยจะไม่ได้เป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนะครับโดยภรรยาของผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ออกก็ตามแต่ค่าใช้จ่ายในการเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นที่โจทก์เนี่ย มีสิทธิ์เรียกร้องได้จำเลยนะครับจะยกเอาข้อที่ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเนี่ยมายกปัดเป็นข้อความรับผิดของจำเลยเนี่ยหาได้ไหมแม้นโจทก์นะครับยังไม่ได้จ่ายเงินค่าฌาปนกิจศพของผู้ตายก็ตามโจทก์เนี่ยก็มีสิทธิ์เรียกร้องได้ ส่วนค่าขาดไร้อุปการะนั้นเนี่ยนะครับบุตรเนี่ยนะครับมีหน้าที่ต้องอุปการะบิดามารดาตามกฎหมายนะครับการที่บุตรโจทก์ตายเนี่ยถือได้ว่าโจทก์เนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายแล้วมิต้องคำนึงว่าโจทก์เนี่ยผู้เป็นบิดามารดาเนี่ยจะเป็นผู้มีทรัพย์สินมากน้อยเพียงใดนะครับยังสามารถเลี้ยงตนเองได้หรือไม่โจทก์นะครับจึงชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยการที่ต้องขาดไร้อุปการะนั้นแล้วและค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากการขาดไร้อุปการะที่ศาลกำหนดให้เนี้ยเป็นหนี้ที่เกิดจากมูลละเมิดอันไม่อาจแบ่งแยกได้เมื่อศาลฎีกาเนี่ยกำหนดให้น้อยลงมาอีกย่อมพิพากษาให้มีผลไปถึงจำเลยที่ไม่ได้ฎีกาขึ้นมาด้วย คดีสองสำนวนเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยพิจารณาพิพากษารวมกันนะครับ สำนวนแรกเนี่ยโจทก์ฟ้องว่าในชีพนะครับลูกจ้างจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขับรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียนนหนูวแหวนศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งในทางการที่จ้างของจำเลยที่หนึ่งนะครับไปตามถนนเพชรเกษมโฉมหน้าทิศใต้ไปทางเหนือนะครับส่วนจำเลยที่สองนะครับได้ขับรถยนต์บรรทุกนะครับคันหมายเลขทะเบียนพอพานบอใบไม้ศูนย์ศูนย์หกสามห้าจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ก็คือสวนกันเลยนะครับ คันรถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยจะสวนทางกันเนี่ยนายชีพและจำเลยที่สองเนี่ยนะครับต่างขับรถด้วยความประมาทโดยขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกินทางซึ่งกันและกันนะครับต่างขับรถเนี่ยชิดแนวเส้นแบ่งเขตถนนเพชรเกษมนะครับเป็นเหตุให้รถทั้งสองคันเนี่ยชนกัน รถจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเสียหลักแฉลบนะครับไปชนรถจักรยานยนต์คันที่นายยวงนะครับขับขี่มาชิดขอบถนนนายยวงนะครับ ตกจากรถจักรยานได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตายนะครับในวันนั้นเนี่ยนายยวงเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของโจทก์ทั้งสองนะครับโจทก์จึงฟ้องขอให้จำเลยร่วมกันชำระค่าเสียหายเนี่ยนะครับ หกหมื่น บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยให้แก่โจทก์นะครับก็คือคดีเนี่ยนะครับรถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยนะครับต่างเนี่ยขับสวนกันมานะครับคนหนึ่งเนี่ยจากเหนือมาใต้จากอีกคนนึงเนี่ยมุ่งหน้าจากใต้ขึ้นเหนือนะครับไปตามถนนเพชรเกษมนะครับฉลับขับรถกินเลนกันนะครับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนนะครับนายยวงเนี่ยซึ่งขับรถจักรยานนะครับอยู่ทางริมซ้ายของถนนนะครับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถึงแก่ความตายนะครับคดีเนี่ยครับคุณพ่อกับคุณแม่ของนายยวงเนี่ยนะครับมาฟ้องนะครับจำเลยทั้งสองนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งนะครับให้การปฏิเสธว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยจะเป็นบิดามารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายยวงหรือไม่เนี่ยไม่ทราบไม่รับรองนะครับการที่นายยวงถึงแก่ความตายเนี่ยเป็นความประมาทของจำเลยที่สองฝ่ายเดียวค่าเสียหายเนี่ยไม่จริงตามฟ้องขอให้ยกฟ้องส่วนจำเลยที่สองเนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณานะครับสำนวนหลังเนี่ยโจทก์ฟ้องและเพิ่มเติมฟ้องว่า โจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียนนหนูวอแหวนศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้ขับรถยนต์บรรทุกหมายเลขทะเบียนพอพานบอใบไม้ศูนย์ศูนย์หกสามห้าซึ่งเป็นรถของจำเลยที่สองเนี่ยไปในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองเนี่ยโดยความประมาทขับรถด้วยความเร็วนะครับแซงรถคันอื่นเนี่ยเข้าไปชนรถโจทก์ที่แล่นสวนทางมาจนรถโจทก์เนี่ยฉลับตกลงไปในคูเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายรวมทั้งสิ้นนะครับเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทขอให้บังคับจำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชดใช้ให้แก่โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ยคดีนี้นะครับอีกสำนวนหนึ่งนะครับ ก็ฟ้องกันขึ้นมาเลยรถบรรทุกกับรถบรรทุกเนี่ยเขาฟ้องกันนะครับ จำเลยที่หนึ่งนะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาจำเลยที่สองนะครับให้การว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเช่าซื้อรถไปจากจำเลยที่สองไปขับรถหาประโยชน์ของตนเองเหตุที่รถชนกันเนี่ยเป็นความประมาทของนายชีพลูกจ้างของโจทก์โจทก์เนี่ยจึงต้องรับผิดร่วมด้วยค่าเสียหายโจทก์เนี่ยเรียกร้องเกินสมควรขอให้ยกฟ้อง คดีเนี่ยนะครับนอกจากคุณพ่อของนายยวงกับคุณแม่ของนายยวงเนี่ยนะครับเขามาฟ้องเนี่ยรถบรรทุกทั้งสองคันนะครับ ว่าให้ร่วมกันรับผิดนะครับที่ว่ามาทำเนี่ยเกิดอุบัติเหตุต่างคนต่างขับรถด้วยความเร็วฉลับแล้วก็มาชนลูกเขาถึงกับเสียชีวิตเนี่ยนะครับส่วนเจ้าของรถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยนะครับมาฟ้องด้วยกันนะครับต่างยื่นฟ้องเลยศาลท่านเนี่ยรวมทั้งสองสำนวนเนี่ยเข้ามาในคดีนี้ด้วยกันนะครับคดีเนี่ยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยให้เรียกโจทก์ทั้งสองสำนวนในสำนวนแรกว่าโจทก์ที่หนึ่งและที่สองเรียกนางสุรางเนี่ยนะครับจำเลยที่หนึ่ง สำนวนแรกเนี่ยเป็นโจทก์สำนวนหลังนะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเรียกนางเนี้ยวจำเลยที่สองเนี่ยสำนวนแรกเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งในสำนวนหลังอะว่าจำเลยที่สองและให้เรียกนายวีระจำเลยที่สองสำนวนหลังว่าจำเลยที่สามคดีนี้นะครับพอศาลท่านนะครับพิจารณาจากคำฟ้องแล้วก็จากคำให้การนะครับแล้วก็จากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งที่สองนะครับร่วมกันใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ทั้งสองเนี่ยจำนวน หกหมื่น บาทพร้อมทั้งดอกเบี้ยยกฟ้องนะครับสำหรับจำเลยที่สามคดีเนี่ยครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาแล้วนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นนายจ้างในคดีเนี่ยนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งที่สองเนี่ยร่วมกันใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ทั้งสองเนี่ยเป็นเงิน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็ยังไม่เห็นด้วยกับทั้งสองศาลที่ตัดสินมานะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกานะครับโจทก์ทั้งสองมรณะก็คือคุณพ่อคุณแม่ของนายยวงเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตเลยศาลฎีกาเนี่ยอนุญาตให้ นางเยื้องนะครับและเด็กชายวันเพ็ญเนี่ยนะครับโดยนางทองคำเนี่ยมารดาเนี่ยผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยเข้าเป็นคู่ความแทนที่ คดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับว่านายชีพเนี่ยเป็นลูกจ้างได้กระทำละเมิดในทางการที่จ้างของจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นนายจ้างจำเลยที่หนึ่งนะครับย่อมต้องร่วมรับผิดกับนายชีพในผลแห่งละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า ด้วยจำเลยที่หนึ่งนะครับจึงอยู่ในฐานะเป็นลูกหนี้เช่นเดียวกับนายชีพและได้ความว่าโจทก์ทั้งสองเนี่ยเป็นบิดามารดาของผู้ตายเหตุที่ตายลงนั้นเนี่ยโจทก์ฟ้องว่าทำให้โจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายและต้องขาดไร้อุปการะโจทก์เนี่ยจึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับเหตุเนี่ยโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยจึงไม่ใช่บุคคลภายนอกเมื่อกรณีของคดีเนี่ยเป็นหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยย่อมได้ชื่อว่าผิดนัดเนี่ยมาแต่เวลาที่ทำละเมิดดังความในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สองร้อยหก แล้วนะครับเขาบัญญัติเอาไว้ว่าในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดเนี่ยมาแต่เวลาที่ทำละเมิดฉะนั้นนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับจึงต้องรับผิดนับตั้งแต่เวลาที่ทำละเมิด การฟ้องจำเลยที่หนึ่งนะครับนายจ้างให้ร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดที่ลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นเนี่ยโจทก์เนี่ยไม่ได้บอกกล่าวทวงถามให้จำเลยที่หนึ่งชำระหนี้แก่โจทก์ก่อนนะครับโจทก์เนี่ยก็มีอำนาจฟ้องถือได้ว่าผิดนัดมาตั้งแต่วันทำละเมิดเมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าการที่รถทั้งสองคันเนี่ยเกิดชนกันเนี่ยขึ้นเนี่ยเป็นเพราะความประมาทเลินเล่อของทั้งสองฝ่ายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงเป็นความผิดของรถจำเลยที่หนึ่งซึ่งได้ก่อให้เกิดขึ้นด้วยเมื่อความเสียหายเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นเพราะความผิดของรถจำเลยที่หนึ่งด้วยเช่นนี้การพิจารณาถึงความเสียหายทั้งสองฝ่ายเนี่ยจำต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณข้อสำคัญนะครับก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดนะครับดังที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม นะครับศาลฎีกาเนี่ยพิจารณาเนี่ยตามพฤติการแห่งละเมิดทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่ามีความร้ายแรงเนี่ยนะครับพอๆกันความเสียหายเนี่ยจึงย่อมเป็นพับกันไปจำเลยที่สองนะครับจึงไม่ต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่จำเลยที่หนึ่งเมื่อวินิจฉัยเช่นนี้แล้วเนี่ยก็ไม่จำต้องวินิจฉัยว่าจำเลยที่สามเนี่ยเป็นนายจ้างของจำเลยที่สองซึ่งต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่สองหรือไม่นะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่จำเลยที่หนึ่งอีกหรือไม่เพราะจำเลยที่สองเนี่ยไม่ต้องรับผิดค่าเสียหายแก่จำเลยที่หนึ่งแล้วนะครับข้อที่จำเลยที่หนึ่งฎีกาว่าค่าหีบศพสามร้อยบาทเงินทำบุญพระห้าร้อยบาทและเงินทำบุญครบเจ็ดวันเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยในการจัดการศพเนี่ยนางทองคำเนี่ยนะครับภรรยาของผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ออกนะครับโจทก์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ออกโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องนั้นเห็นว่าค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอันจำเป็นในการจัดงานศพของผู้ตายเมื่อโจทก์นะครับมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยใช้ค่าปลงศพบุตรโจทก์ซึ่งถูกลูกจ้างของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยกระทำให้ถึงแก่ความตายเนี่ย แม้นางทองคำนะครับภรรยาผู้ตายเนี่ยจะเป็นผู้ออกเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนี้ก็ตามนะครับจำเลยที่หนึ่งนะครับจะยกขึ้นมาเนี่ยเป็นข้อปัดความรับผิดของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยหาได้ไหมนะครับที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยฎีกาว่าค่าฌาปนกิจของผู้ตายเนี่ย แปดพัน บาทเนี่ยสูงเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน สองพัน บาทและโจทก์เนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินไปจริงเนี่ยโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเกินไปกว่า สองพัน บาทนั้นเห็นว่า โจทก์เนี่ยนะครับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าฌาปนกิจศพของผู้ตายตามประเพณีนะครับแม้ยังไม่ได้จ่ายเงินไปจริงนะครับที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยกำหนดค่าฌาปนกิจให้โจทก์เนี่ย แปดพัน บาทเนี่ยพอสมควรแก่ฐานะและภาวะค่าครองชีพในปัจจุบันแล้วส่วนที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยเป็นผู้มีทรัพย์สินนะครับและยังสามารถเลี้ยงชีพตนเองได้นะครับโดยเอาที่นาและที่สวนเนี่ยให้คนอื่นเช่านะครับได้ค่าเช่าเนี่ยไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งหมื่น บาทต่อปีนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่ใช่ผู้ที่ได้รับอุปการะเลี้ยงดูและไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับเห็นว่ามาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเป็นเรื่องเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูระหว่างผู้มีสิทธิ์ได้รับกับผู้มีหน้าที่ต้องจ่ายนะครับเช่นระหว่างภรรยากับสามีหรือระหว่างบุตรกับบิดามารดานะครับกฎหมายเนี่ยจึงบัญญัติให้ผู้มีสิทธิ์เรียกร้องเนี่ยต้องเป็นผู้ไร้ทรัพย์นะครับและมิสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับแต่คดีเนี่ยนะครับเป็นเรื่องละเมิดนะครับฝ่ายโจทก์เนี่ยฟ้องเรียกค่าสินไหมเนี่ยจากจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างนะครับของผู้ทำละเมิดอันเป็นเหตุให้บุตรโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายนะครับโดยอาศัยสิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม วรรคสามเนี่ยนะครับมิใช่เป็นการเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะโดยตรงตามกฎหมายมาตรานี้บัญญัติว่าถ้าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายนะครับบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนจะเห็นได้ชัดว่าการเรียกร้องเนี่ยเป็นการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนต่างหากนะครับเมื่อบุตรเนี่ยนะครับมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาตามกฎหมายนะครับการที่บุตรโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายถือได้ว่าโจทก์เนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายแล้วทั้งนี้นะครับโดยไม่ต้องคำนึงว่าโจทก์เนี่ยผู้เป็นบิดามารดาเนี่ยจะเป็นผู้มีทรัพย์สินมากน้อยเพียงไรนะครับและยังสามารถเลี้ยงตนเองได้หรือไม่โจทก์นะครับซึ่งเป็นบิดามารดาชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในการที่จะต้องขาดไร้อุปการะนั้นแล้วและที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยฎีกาว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูนั้นเนี่ยสูงเกินสมควรนะครับนางทองคำเนี่ยพยานโจทก์เบิกความว่าผู้ตายนะครับจ่ายค่าเลี้ยงดูให้โจทก์และครอบครัวผู้ตายนะครับเป็นเงินเดือนละห้าร้อยบาทผู้ตายนะครับมีบุตรกับนางทองคำเนี่ยสามคนนะครับแสดงว่าเงินห้าร้อยบาทเนี่ยนอกจากผู้ตายเนี่ยจะจ่ายเป็นค่าเลี้ยงดูโจทก์แล้วเนี่ยยังจ่ายเป็นค่าเลี้ยงดูนางทองคำและบุตรอีกสามคนด้วย ศาลฎีกานะครับเห็นว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยกำหนดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้โจทก์เป็นค่าที่ต้องขาดไร้อุปการะเนี่ยเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนั้นน่ะสูงเกินไปนะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นสมควรกำหนดให้เงินเนี่ยเป็นเงินนะครับ สามหมื่น บาทคดีเนี่ยแม้จำเลยที่สองเนี่ยจะไม่ได้ฎีกาขึ้นมานะครับแต่กรณีเนี่ยเป็นหนี้ร่วมซึ่งเกิดจากมูลละเมิดอันไม่อาจแบ่งแยกได้ศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาเนี่ยให้มีผลถึงจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้ร่วมเนี่ยที่ไม่ได้ฎีกาขึ้นมาด้วยนะครับ คดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยเฉพาะเรื่องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยค่าขาดไร้อุปการะโดยให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับร่วมกันชำระเงิน สามหมื่น บาทแก่โจทก์ทั้งสองนอกจากที่แก้เนี่ยนะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ คดีเนี่ยครับรถบรรทุกทั้งสองคันนะครับเขาก็มาต่อสู้ด้วย ศาลท่านก็อธิบายเลยนะครับว่าในส่วนของรถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยนะครับเขามาต่อสู้ว่ารถอีกคันหนึ่งเนี่ยมีส่วนประมาทนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยพิพากษานะครับท่านก็อธิบายเลยว่าคดีนี้รถทั้งสองคันเนี่ยนะครับประมาทด้วยกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นเนี่ยค่าเสียหายเนี่ยก็ให้เป็นพับกันไปแต่ในส่วนของรถบรรทุกใช่ไหมครับซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองในคดีนี้นะครับนายจ้างเนี่ยก็ต้องมาร่วมรับผิดถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่หนึ่งสี่สามถึงหนึ่งสี่สี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆเนี่ยมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยถ้าท่านเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับลองติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเขาเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีหรือฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการนี้เป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้วันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ